ฮัลโหล ตอนนี้อยู่ที่ Crescent Mall อยู่ข้างๆ Saigon Exhibition and Convention Center เจอสวนสวยมากเลย ตอนแรกจะไปกินข้าว แต่เห็นมาทางนี้ หันไปทางนี้ เห็นสวนสวยมาก ไปดูสวนกัน มีต้นสนดาวตกแบบที่เคยซื้อที่เมืองไทยเมื่อหลายปีก่อนด้วย เคยดูใน Google Map อะว่าตรงเนี้ยมันมีทะเลสาบ อันนี้เป็นสะพานที่จะข้ามกลับไปฝั่งที่เป็นที่พัก นี่ไงทะเลสาบ คน vietnam บอกว่าไกล ไม่อยากให้เดิน อาจจะกลัวแบบว่าไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ย จริงๆแล้วมันใกล้มากเลยเดินข้ามถนนมา ผ่านหนึ่งตึกก็ถึงแล้วเนี่ย อ๋อ มันกว้างไปนู่นเลย เป็นน้ำ เป็นเวิ้งน้ำ หรือว่าคนละทะเลสาบที่ฝรั่งบอก ลมแรงมากเลยอ่ะ มีร้าน อาหารญี่ปุ่น มี Coffee Bean มีร้านแบรนด์เนมเหมือนที่ไทย ห้างอันนี้มันเป็นห้างที่แบบเป็นโรบินสันข้างในอ่ะ โอ้ ใหญ่มาก เฮ้ยมีทำเป็นน้ำหล่นด้วย เดี๋ยวนี้ผู้ชายเขามานั่งกันเป็นคู่ๆเนาะ เนาะ เห็นในแผนที่มีเหมือนเวิ้งน้ำใหญ่มาก อยู่ตรงนี้นี่เอง เป็นเวิ้งน้ำหลังห้างอ่ะ กินข้าวดีกว่า เด็กเด็กเด็ก ตรงนี้ปลอดภัยถนนไม่มีรถ มันเป็นโซนห้างอ่ะเขากั้นถนนปิดเป็นถนนคนเดิน ถนนกัน ของจริงยังไม่มืดนะ คนเขามาวิ่งออกกำลังกายกัน คนเดินเพียบ เพียบเพียบ เย้ กลับมาใหม่ นี่เราเดินเข้ามาลึกขึ้น เราก็เจอแล้วว่า ไอ้เวิ้งตรงนั้น มันมีจุดที่สวยกว่านั้นคือตรงนี้ นี่ เห็นในแผนที่อ่ะ จะเห็นเป็นทะเลสาบใหญ่ๆ อยู่ตรงแม่น้ำ ไม่รู้ว่าแม่น้ำหรือคลอง เห็นตัวตรงนั้นไหม นู่นอ่ะ นู่นนู่นนู่น ไอตัวบีตรงนั้นอ่ะ ที่เราไปนั่ง ที่เราไปยืนถ่ายอยู่ตะเกีย นี่คืออีกด้านหนึ่ง ร้านอาหารข้างทะเลสาบก็เป็น สถานที่ดินเนอร์ โต๊ะเยอะขนาดนี้แสดงว่าฮิต โตเกียวเดลี่นี่เห็นในแผนที่ด้วย มีร้านอาหารชื่อไทยเอ็กเพรสด้วย เป็นรูปโลโก้เป็นรูปช้าง เราเห็นมินิมาร์ทรูปตัวเคอยู่ไกลๆแต่เดี๋ยวเราไปมินิมาร์ทแถวบ้านเราดีกว่า เรียกอย่างกับเป็นบ้านตัวเอง ห้างอันเนี้ยมันมีตาโรบินสันอะ ติดอยู่ข้างตึก ตรงนู้นเป็นโซนริมร้านอาหารร้านขนม เงียบนะเนี่ย ตอนนี้เวลา กี่โมงแล้วอ่ะ 6:15 6:20แล้วอ่ะ คนน้อย นั้นโรบินสันขายของแบรนด์เนม ไปดีกว่า เราไปดูสวนของเราอีกรอบนึง สวัสดีค่ะ เย้สวนฝนดาวตกของเราสวย